สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันอังคาร 1-15 กุมภาพันธ์ 2567 ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะอุดมสมบูรณ์ นะ บุญกุศลที่คุณสร้างมานะ สวรรค์จะสรรสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณนะ การงานจะมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะ ธุรกิจจะก้าวหน้าได้ขยายสาขา การเงินต้องบอกเลยมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมา ส่วนความรักนั้นหนาต้องบอกว่าสวรรค์จะดลใจให้ได้เจอคนที่นำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาดีๆนะที่คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะมีสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตมีสิริมงคลชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะการงานก็มั่นคงหนักแน่นเป็นปึกเป็นแผ่นนะ การเงินนะก็ต้องบอกเลยหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินเก็บมีเงินถุงมีเงินถังนะในเรื่องของธุรกิจก็ก้าวหน้าแผ่ขยายสาขานะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะความรักก็ดีนะมีโอกาสได้เจอคู่บุญคู่บารมีคู่ที่ส่งเสริมสนับสนุนเสริมดวงชะตานะให้เจริญเติบโตก้าวหน้าให้แก่กันและกันนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ15 วันนี้คนที่เกิดในวันอังคารชีวิตเบิกบานแน่นอน ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ